แล้วชุดแบบ อย่าง ซึมซับลม
กระแสตอบรับดีจนต้องจัด fan meet ดีแค่ไหนคะพี่พี
ดีดีมากเลยค่ะ คือตั้งแต่อ่าน feedback มา มีแต่คำชมหมดเลย ตั้งแต่บทการตัดต่อ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่า ดีใจดีใจแทนทีมงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังแล้วก็นักแสดงทุกๆคนเลยว่าการที่เราใช้เวลาในการถ่ายทำไปมันได้อะไร return กลับมาด้วย
หายเหนื่อยไหมคะแบบกระแสตอบรับดี
ยิ่งกว่าหายเหนื่อยเลยค่ะแบบมีความสุขมากดีใจแล้วก็ทุกคนได้เรียกว่าพี่มองว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่สะท้อนชีวิต แล้วก็ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับผู้ชม แล้วก็มีความสนุกครบรสแล้วก็เข้มข้นมากค่ะ
ผ่านมาครึ่งเรื่องแล้วเนาะ แต่หลายคนลุ้นบทสรุปแบบอยากให้ spoil แฟนๆหน่อย
โอ้จบเรื่องเลยเหรอครับ
spoil หน่อย
นิดนึงนิดนึง
ตอนจบตอนจบ
ตอนจบเลยเหรอ
ต่อจากนี้มันจะ peak
เรื่องความสัมพันธ์
มันจะมีพลิกอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง ๆ มี ความเข้มข้นของละครมากกว่านี้ด้วยนะฮะหลังจากที่เราจะได้เห็นแบบความรักที่แบบน่ารักน่ารักเนาะโรแมนติกนิดนึงอะไรเงี้ยหลังจากเนี้ยในการเข้ามาแต่งงานในบ้านของตรงพาณิชย์เนี่ยพี่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่า มันเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งความสัมพันธ์ทั้งเนื้อเรื่องต่อไปที่มันจะเดินต่อมาเรื่อยๆมันจะมีปัญหากับอุปสรรคอีกมากมาย ให้ได้ฟันฝ่ากัน
อย่างวันนี้เรามีอะไรตอบแทนคนดูบ้างในงาน fan meet ค่ะ แต่ละคนเตรียมอะไรมาบ้าง
มีเซอร์ไพรส์เล็กๆดีกว่าเนอะอยากให้รอลุ้นกันดู
จับฉลาก
จะฟินเหมือนชื่องาน
ของรางวัล
จะฟินเหมือนชื่องานไหม
ฟินแน่นอนพวกเรามามอบความสุขให้กับแฟนๆทุกคน
เดี๋ยวเสิร์ฟให้
ใช่เดี๋ยวเสิร์ฟ ที่เสิร์ฟเหรอ
วันนี้เตรียมอะไรกันมาบ้างคะกิจกรรมหรือเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ละ
มีใครเป็นพิเศษอะไรมาบ้างไหม
เตรียมใจให้ทุกคนครับผม
ดีดีไปต่อไปต่อไปต่อ
มีกิจกรรมเนาะวันนี้เรามีเกมกิจกรรมหลากหลาย
เกม
เยอะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวแทนแฟนคลับแบบของแต่ละบ้านขึ้นมาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
ครับ
แต่ละคนเตรียมตัวกันนานไหมคะกับกิจกรรมในวันนี้
พวกเราทุกคนพร้อมกันอยู่แล้วค่ะ เราแบบไว้ energy เต็มที่อยู่แล้ว
อะไรนะ
สโนว์บอลครับ
มีอยากออกไหม
พูดได้พูดได้พูดได้ความรู้สึกวันนี้
วันนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์
พร้อมมากครับ
เขาพูดว่าพร้อมมากค่ะ
ใครแม่
เพื่อนใครดูพร้อมมากที่สุด
นี่เลย ดูสีชุดได้เลยค่ะ
แต่ในเรื่องเป็นคนดีนะคะทุกคนเห็นหน้าหนูอาจจะคิดว่าหนูเป็นคนไม่ดี แต่ก็ไม่ดีแล้วแหละค่ะ ต้องรอดูค่ะจะน่าสงสารวันนี้ก็จะเข้าบ้านตรงพาณิชย์แล้วค่ะ แต่ก็ต้องมารอลุ้นว่าคุณนายเหมยเนี่ยเขาจะยอมรับหรือเปล่า เป็นสะใภ้เล็กสุด
เขาไม่ยอมรับหรอกค่ะ
คนนี้เข้ามาช้าแต่มานะ เปิดตัวแรงด้วยนะ
ใช่รักเราก็จะร้อนแรงหน่อยรวดเร็วด้วย
ใช่
อันนี้เล่าเฉย
ฝากงานวันนี้นะคะสุดท้ายแล้ว
ฝากงานแล้วก็ตอนต่อไปค่ะที่แฟนๆได้ดู
อ่ะพี่มีหน่อยค่ะเราจะได้
เราพูดเรา
ก็ได้มีก็ได้
ดวงพรนะคะ คืนนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้คู่ดวงพรคุณรักนะคะ รวมถึงนี่นะคะ ยินดีต้อนรับสะใภ้คนใหม่นะคะ เข้าบ้านด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนติดตามชมกันเยอะๆเลยนะคะ กับแสนรักคืนนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝาก EP คืนนี้หน่อยค่ะ
นี่ EP คืนนี้
ฟังหน่อย
EP คืนนี้เป็นสะใภ้ป้ายแดงของบ้านเราครับ
อ่าใช่
พีพีกำลังจะเข้ามาร่วมเรือนหลังนี้ครับ ก็รอดูว่าจะ
เรือนเลยเหรอ
เรือน
แล้วก็มีสะใภ้ตัว secret เข้ามาด้วย
แล้วมีตัว secret ก็มาเปิดตัวไม่ยอมน้อยหน้าอยู่แล้ว เรียกว่าสะใภ้จะ
ตัวสีชมพูอ่ะ
จะครบทุกคนแล้วฮะหลังจากที่ผมนำไป 2 คนก่อนหน้านี้ตอนนี้ทุกคนตีตื้นมาที่2-1แล้วครับ ก็ฝากติดตามด้วยฮะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
พูดไม่รู้เรื่อง